เอา
สวัสดีครับ ผมนายยานินสำรานอยู่ วันนี้เราจะมา แนะนำสถานที่ ในโรงเรียนช่องพานวิทยา สวัสดีครับ อะไรอ่ะ เนี่ย เป็นอีกที่หนึ่งสนามฟุตซอลครับแบบเอาไว้ให้เด็กๆเตะเล่นอะไรเงี้ย ดูเนี่ยใหญ่ด้วยทำมาตั้งหลายบาท โคตรแพงอ่ะ นี่ครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งเป็นหอประชุมเอาไว้แบบ
เอา
ประชุมแบบกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับเป็นเวทีแบบแสดงอะไรมากมาย อันนี้เป็นห้องการงานเอาไว้เรียนการสอนเพื่อศึกษา เข้ามาดูเข้ามาดู เสร็จแล้วบอกนะ
โอเค อันนี้จอดอะไรนะ
มันติดรถอะ มันมืดเลย
ฮะ
แล้วก็ตรงไหน
นี่ชี้แบบอืม
อันนี้เป็นห้อง shop ที่เอาไว้ เอาไว้เรียนช่างของนักเรียนงานช่างครับ ประตูมันล็อกก็ดูไม่ได้อะ ประตูมันล็อกอะมันยังดูไม่ได้ไง อันนี้คืออาคารสามเอาไว้สำหรับห้องเรียนห้องสอนของม สี่ม ห้า อันนี้เป็นห้องดนตรีเอาไว้สำหรับแบบเพื่อนักดนตรีมาชอบมาเล่นกันมาร้องเล่นลำเพลงไง
เก็บ
เนี่ยดูดูดู
หนึ่งสองสามเอา
อันนี้โรงอาหารที่เอาไว้พักกลางวันนะครับ มันก็จะกว้างๆหน่อยใครไม่หิวก็ไม่ต้องมาครับ นะครับ อันนี้เป็นร้านขายแบบของกินครับ อันนี้ร้านผลไม้ อันนู้นร้านข้าว อันนู้นร้านขายลาบ อันนู้นร้านขายลูกชิ้น อันนู้นร้านขายก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ พอพอ เบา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  อันนี้ครับอาจารย์ อันนี้คือห้อง ห้องเรียนรู้ศิลปะ เขาทำไว้ให้เด็กนักเรียนที่ชอบเด็กศิลปะเรียนครับ โอเค หมดแล้วปัด หมดแล้วปัด